นเนี่ยค่ะคิดว่าตัวเองกับน้องตองเนี่ยใครน่ารักกว่ากันแล้วฟิล์มอะฟิล์มกับหลินใครน่ารักกว่ากัน
อุ้ย แล้วให้เจ้าตัวตอบเกี่ยวกับตัวเองใช่ไหมอ่า คุณณนนท์กับคุณต๋อง ใครน่ารักกว่ากัน
ผมว่าทุกคนนิยามคำว่าน่ารักไม่เหมือนกันนะถ้าสมมติว่า
เนี่ยก็คือเขาอะถามไม่ซีเรียส ตอบ
ทำไมอ่ะ
ซีเรียส <laughs> ได้ถูกแล้วถูกแล้วมา
มันเป็น digital footprint ไงเนี่ยกล้องตั้งเต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวอะไรไม่ดีหลุดไปตัวอีก
มามา
เออ มัน มาผมว่าต่องอ่ะน่ารักกว่าผมเพราะว่าต่องมันมีความชิลกว่าแล้วมีความไม่อะไรอ่ะเนี่ยอย่างเนี่ยผมตอบคำถามยังซีเรียสเลยอ่ะมันจะมีมันจะมีคือผมเคยคุยกับเพื่อนว่าจริงๆผมเป็นผู้ชายน่าเบื่อคนหนึ่งเลยนะผมเป็นคนผู้ชายน่าเบื่อมากๆแล้วผมรู้สึกว่าต่องอ่ะมันจะมีสีสันในชีวิตมากกว่าอย่างเงี้ยผมรู้สึกผมเลยรู้สึกว่าต่อง เอ่อน่ารักกว่าผมอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าหน้าตาผมอาจจะดูดีกว่านิดหน่อย แต่มัน มันเป็น inner ไงมัน inner มันคนละแบบ
อ๋อโอเคโอเค
inner มันคนละคนกันนะถึงแม้ว่าผมอาจจะเท่กว่าหรือว่าหล่อกว่ามันก็ มันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วครับ ไอ้ไงหน้าเหมือนไส้สุดๆอ่ะฟิล์มแล้วครับ
พี่ฟิล์ม
จะตอบหลิน ใช่ เพราะตอน เพราะหลินมันคือเขาเป็นแบบอย่างของฟิล์มในวันนี้อะหมายถึงว่าฟิล์มยังมีได้อะไรจากหลินมาเยอะเหมือนกัน
อืม
ที่จะเป็นฟิล์มในณตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
โอ้ โอเคค่ะ
ครับผมขอโทษนะที่ดึงเครียดนะโทษที คนต่อคนสุดท้ายเลยครับ ครับ
ไหนนะด้านไหนนะเมื่อกี้คน
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
คนสุดท้ายคือพี่ณนนท์อ่ามองเห็นไว้
มาครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาก็ได้เดี๋ยวอ่ะเราให้คนสุดท้ายจริงๆ
แต่ตอนเนี้ยทีมพี่วิ่งไม่ถูกละน่าจะน่าด้านด้านไหนนะ
ได้ครับเอ่อ อันนี้ครับนี่ครับหมวกหมวกหมวกสีขาวครับ
อ๋อพี่หมวกขาว
ครับ
เออโอ้
ครับ
พี่ฟิล์มบอกว่าแล้วพี่คนนี้
ได้ครับงั้นเราเซตนี้เซตสุดท้ายนะครับขอบคุณมากครับ
ใช่ค่ะ
ก็
ครับ
ตื่นเต้นค่ะ ก็ที่จริงก็คือแค่อยากขอบคุณนักแสดงทุกคนเลยค่ะ ที่ทำให้เรื่องนี้มันสมบูรณ์แบบมากๆ ขอบคุณณนนท์ขอบคุณน้องฟรีนที่ เป็นตองกับหลินที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ทำให้เราแบบอินแล้วก็ทัดใจได้มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะแค่นี้เลยค่ะ
นี่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับได้ครับงั้นส่งไมค์ต่อเลยก็ได้ครับพี่คนไหนนะฮะ
พี่แมสขาวเนาะ
พี่คนไหน
ใช่ไหมคะเมื่อกี้
พี่คนไหน เมื่อกี้พี่พี่คนไหน
ใช่ไหมใช่ไหม อ่ะใช่
ครับ
อ่ะ
อยากขอบคุณน้องณนนท์แล้วก็น้องฟิล์มแล้วก็นักแสดงทุกคนค่ะที่ถ่ายทอดแบบ หนังเรื่องนี้ออกมา แบบดีมากแบบสมกับที่แบบทุกคนรอคอยแล้วก็ขอบคุณที่แบบทัวร์ตามจังหวัดต่างๆอะไรค่ะขอบคุณที่มาเชียงใหม่นะคะ ขอให้มีผลงานออกมาให้แบบแฟนคลับดูแบบเยอะๆนะคะติดตามตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อืมน่ารักโอเค
ครับ แล้วก็ข้างหน้านะฮะ
อ่ะน่าจะด้านหน้าคิวสุดท้ายแล้วเนาะถูกไหมคะเมื่อกี้พวกเราไม่ได้หลุดใครเนาะอ่าโอเคเป็นคิวสุดท้ายด้านอ่ะเอ๊ะใช่ไหม
ข้างหน้านะ ครับ คิวสุดท้ายแล้วฮะ สุดท้ายฮะ
อ่ะด้านหน้าค่ะ
ใช่ฮะ ข้างหน้าสองคน อ๋อ รวมกัน
เอารวมกันได้
ได้ครับรวมกัน ครับ
ค่ะก็ จะขอพูดถึงความรู้สึกในเรื่องก็แล้วกันนะคะคือตอนแรก เหมือนแบบ ก็เตรียมใจมาแล้วว่าต้องร้องไห้ เพราะเตรียมทิชชู่มาแต่ว่า ร้องแบบ ด้วยด้วยรักแรกด้วยแล้วก็ร้องเพราะว่านึกถึงบรรยากาศด้วยจริงๆเมื่อกี้ลองนับพศก็คือน่าจะอยู่ประมาณป หก แต่พอเห็นในเรื่องอ่ะเราจะนึกถึงพี่ชายมากกว่าเพราะว่ามีพี่ชายที่แบบเป็นแก๊งที่ ที่ดื้อๆแบบนี้ค่ะ แล้วตอนนี้พี่ชายไปต่างประเทศก็เลยร้องไห้เยอะอยู่เหมือนกันเพราะว่า เราคิดถึงแบบเหมือนเห็นพี่ชายตัวเองอะไรเงี้ยด้วย ก็เลยรู้สึกว่า ด้วยกลิ่นอายบรรยากาศเราเราเข้าถึงได้นะเรารู้สึกอินเพราะว่าเหมือนเราเคยผ่านช่วงนั้นมาแล้วก็เป็นเด็กต่างจังหวัดด้วยเราก็จะแบบรู้สึก เข้าไปใหญ่เลยบางบางเหตุการณ์เราเคยเจอเราเคยพบเห็นหรือว่า มัน relate กับชีวิตเรามากๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ ด้วยแต่ความรักอะเราก็โอเคมันมันรักแรกก็เป็นแบบนี้เสมอแหละมันก็จะ เป็นที่จดจำเนาะถ้ามันบังเอิญสมบูรณ์มันก็ รักเดียวตลอดมันก็มันจะไม่มีอะไรให้กลับไปย้อนกลับไปนึกถึงอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าถ้าวันนั้น หลินกลับ ก่อนแล้วก็ จบที่ตรงนั้นเนาะมันก็อาจจะไม่มีสิ่งหนึ่งที่ต้องได้กลับไปนึกถึงแล้วก็ได้ สิ่งดีๆตรงนั้นมันมันก็อาจจะแบบ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมายึดเหนี่ยวในวันต่อๆไปก็ได้นะ เรารู้สึกว่าโอเคเราเรามองอีกมุมมุมมองหนึ่งอะค่ะ รู้สึกประทับใจมากๆคือทุกคนแบบทำให้เราเข้าไปในตัวละครจนเราลืมว่าแบบเออนี่เป็น nanon นะเป็นน้องฟิล์มนะอะไรเงี้ยคือเราอินไหมว่าเออนี่คือตองนะนี่คือหลินนี่คือเพื่อนของเขานี่คือบรรยากาศตรงนั้นเหมือนเราเข้าไปด้วยอะไรเงี้ย ตอนเอนทาน ก็คือพี่นี่ก็ไม่ติดเหมือนกัน ทุกทั้งบ้านก็คือร้องไห้หมดแต่พี่ไม่ร้องเลย พี่รู้สึกแบบทำไมด้วยความที่เขาเป็นเขาอะไรวะร้องทำไมวะ เราก็เลยรู้สึกเออมัน มันมีคนที่ ที่เขารู้สึกว่า เรียนโอเคตั้งใจทำได้ กับคนที่คาดหวังอะเยอะเหมือนกันตอนนี้ก็โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้น้องปิดให้
ค่ะก็คำถามสุดท้ายนะคะก็ไม่รู้ว่าที่อื่นถามไปหรือยังแต่ว่าขอเชียงใหม่ขอฟังหน่อยว่าnanonให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่แล้วพี่ฟิล์มให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะกับหนังเรื่องนี้
เพลงอะไรครับ เพลงก่อนเลยเพลงก่อนเลย
ให้คะแนนหญิง
ใช่
หรือว่าให้แบบคะแนนกับการที่เราแสดงที่เราเล่นกับแบบอ่าที่ที่เราเล่นแบบภาพยนตร์เรื่องนี้
อืม
อืม
ในการแสดงของของเรา ดูสีหน้าสองคน
เคยโดนมาแล้ว
<laughs> ตอบแบบในมุมความคิดเราแล้วกันเนาะเพราะมันไม่มีผิดถูกค่ะ
อืม
อืม ให้ ให้ เจ็ดจุดห้าละกันค่ะเพราะว่า ตอนนั้นฟิล์มได้ เรื่องนี้ได้เป็นบทนำครั้งแรกก็ค่อนข้างที่จะมีความกดดันแล้วก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ทางด้านการแสดงสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยรู้สึกว่า น่าจะ ถ้าเป็นณตอนนี้คงจะทำได้ดีกว่าตอนนั้นแต่ณตอนนั้นก็ทำได้ดีที่สุดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้พี่วินมองด้วยสายตา inner อะไรอะ inner ว่าเอ๊ะอย่าซีเรียสนะ
ไม่ไม่ไม่
สบายสบายหรือว่าเอ๊ะจะมาซีเรียสหรือเปล่า ของผมอะฮะของผมของผมให้ตัวเองประมาณหกครับ ใช่เพราะว่าเพราะว่าเอาจริงๆอะผมรู้สึกว่าคือจริงๆมันผมพอใจกับมันนะผมพอใจกับสิ่งที่มันในนี่แต่หมายถึงว่าอย่างที่ผมบอกแหละผมเคยอาจจะเคยพูดไปในรายการสักรายการหนึ่งว่าจริงๆแล้ว stand standard อะผมมันสูงหมายถึงว่าในการที่ถ้าสมมติว่าผมเล่นอะไรแล้วถ้าจะก้าวข้ามตัวเองไปอะมันสูง มันเลยมันเลยรู้สึกว่ามันได้อ่ะมันหกมันพอใจแหละมันพอใจแต่หมายถึงว่ามันมีอะไรที่รู้สึกว่าเออ มันมันลงไปได้มากกว่านี้ด้วยอาจจะเป็นด้วยเวลาด้วยสภาพร่างกายด้วยอะไรหลายๆอย่างที่เราอาจจะไม่ได้พร้อมมากอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการเตรียมตัวสำหรับบทนี้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยว่าโอเคผม ผมให้ตัวเองหกมันมันมันอาจจะฟังดูน้อยนะแต่สำหรับผมผมผมให้มันเยอะแล้วก็ ซึ่งพอมันออกมาทั้งหมดอะผมภูมิใจกับมันมากๆแล้วผมรักต่องมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง ผม happy ครับมันคือสิ่งที่ผม happy ครับ ขอบคุณครับ
นี่โอเคค่ะแล้วนี่ก็อืมกดดันพี่สุดๆเลย <laughs> มีมือลอยมา
อะไรนะฮะไหนฮะ
แต่ว่า
มือไหนฮะ เอ้ยอ่ะอ่ะสุดท้ายเปล่าสุดท้ายเปล่า
<laughs> ไม่ไม่อ่ะสุดท้าย
อ่ะสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายของสุดท้าย <laughs> วันนี้เราสุดท้ายกันสี่รอบแล้ว
สุดท้ายของสุดท้ายอ่ะ ได้ฮะเอาเลยครับสบายเลย สบายเลยครับยินดีเลย
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
หรือว่าจะคุยสักอีกสามชั่วโมงไหมครับผมว่า
ได้ ได้
งั้นเดี๋ยวผมฝากประมาณสักห้าคนฝากจองปาป้าเคอรี่ผมก่อน <laughs> เดี๋ยวผมผมไปกินแล้วผมจะได้กลับเลยครับ
อยากจะถามว่านันนนมีโอกาสหรือว่ามี plan ไปจีนไหมคะ
โอ
อันนี้ก็มีอันนี้ก็แล้วแต่ทาง
้ เนาะมันอาจจะยังไม่เห็น
ผู้ใหญ่เลยครับมันอาจจะมีมันอาจจะมีดีลที่เอ่ออาจจะมีการอยู่ใน process ที่อาจจะยังไม่สามารถบอกได้อะไรเงี้ยครับแต่ถ้าถ้ามีไปชัวร์แจ้งให้ทราบแน่นอนครับ
นี
ครับผม
่โอเคงั้นประมาณนี้นะคะ <laughs> สำหรับสำหรับเอ่อ
ครับผม
My Precious รักแรกโคตรลืมยาก Special Screening นะคะ
ครับ
นี่พี่มินแชร์บ้างว่าจริงเราต้องต้องต้องชมแบบในฐานะคนแบบทำงานหรือกันนะแบบที่ไม่ได้ถือว่ารู้จักกันจริงๆต้องบอกว่าเออน้องสองคนน่ารักมากในแบบการแบบทำงานอ๋อแล้วเราจะซึ้งทำไมเนี่ย <laughs> ไอ้คือน่ารักจริงๆเพราะว่าหลายๆคนจะไม่ค่อยมาซีนีมาทัวร์แล้วอ้าว
อ้าว
ซึ้งอ่ะ
อ้าวมิ้น
เดี๋ยวสิเอาซึ้ง
อ้าว
เหมือนโดนแกล้งมาก ไม่เมื่อกี้คือเล่นกันสนุกมากแต่ฟังแล้วมันอินนะแต่ว่า
อืม
เราเราก็สารภาพว่าเราแอบเปลี่ยนเออเขาเขาเขาแบบเรียกว่าอะไรคะคือมินแอบให้เขาเรียกว่าทุกคนได้แบบแชร์เยอะขึ้นฮึบสิเราอ่ะ <laughs> ไม่เพราะว่าอยากให้ได้ยินความแบบรู้สึกของคนดูที่แบบได้มาค่ะคือมันก็เลยจะไม่ได้เป็นแบบ
อืม
cinema tour ที่แบบแค่มาแล้ว say hi แล้วก็ตอบคำถามซ้ำๆซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แอบอยากให้ได้ยินจริงๆเพราะว่าถือว่าแสดงดีแล้วก็ก็ต้องบอกว่าน่ารักมากเพราะว่าอย่างวันนี้ที่มาเชียงใหม่ก็คือทั้งวันเลยนะน่าจะแต่งหน้าแต่หกโมงเช้าอะไรเงี้ยก็ก็ก็อยากให้แบบรู้ว่าเขาแบบตั้งใจนะคะโอ้เศร้าอ่ะ
อืม
<laughs> ไม่น่าเริ่มเลยโอเคแต่แค่แบบว่าอยากให้รู้ว่าแบบอืมตั้งใจจริงๆแล้วก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปว่าเราก็ขออภัยด้วยนะคะ
ครับ ครับ
เข้าไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปเดี๋ยวไปเปลี่ยนฟิลไปถ่ายรูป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 
ทำไมกันเล่าอ่ะแต่แต่จริงแต่แต่เอาจริงว่าคือเอาจริงอะผมผมเอ่อนี่หนังเรื่องที่สองผมนะแต่ผมเพิ่งได้มาสกินสกินแบบสกินทัวร์อย่างเงี้ยครั้งแรกนะฮะก็เป็นสิ่งเป็นทุกคนว่าดีไหมฮะ
หิวแล้วแหละหิวแล้วแหละ
ดี
มันมันเราเราเราใกล้ชิดกันเนาะเราใกล้ชิดกันเราได้คุยเราได้แลกเปลี่ยนกันเป็นสิ่งที่ดีครับผมอ่ะครับตบมือให้พี่มิ้นหน่อยครับผม
ไปถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปค่ะโอเคค่ะถ่ายรูปค่ะเราฟังแล้วเราเราเพราะเราซึ้งเยอะเราก็เลยไปเลยตอนนี้อ่ะมาถ่ายรูปรวมกันค่ะ
ครับได้เลยฮะ เอ้ยขอโทษ
อ่า
ขยับขึ้นมาอีกได้นะฮะเราย้ายที่ลงมาได้ครับ
สามารถขยับเข้ามาถ่ายรูปด้วยกันได้นะคะ
ฮะ ท่าอะไรฮะ อ่ะคิดด้วยโยนภาระอีกแล้ว เอ่อ
มีไหม
อ่ะไปไปเราเราทำท่าเดียวกับตองไปเราทำท่าเดียวกับตอง
ของทำท่า อะไรคะ
Mini heart เหรอ
ท่าเดียวกับตอง
Mini heart
อ่า โอเค mini heart ค่ะทุกคน
mini heart mini heart เป็นโปสเตอร์ nostalgia ที่มี mini heart
โอเค
ครับหนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งสองสามอีกทีครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
เย้ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
อย่าลืมให้แท็กรักแรกโคตรลืมยากด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ใครที่ต้องกลับกรุงเทพก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เจอกันใหม่นะคะ โคราชกลับดีๆนะคะ
มากครับ
โอเคได้เลยค่ะ
ครับ เดินทางดีๆนะครับทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
ครับไว้มีโอกาสเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
นนนท์
ได้เลยครับเจอกันฮะ
นนนท์ขอกล้องฟิล์มหน่อย
เจอครับผมครับผมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ